สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ กลับมากันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มผู้ติดตามบน ไอ จี หรือ Instagram ของเรานะครับ ก็เดี๋ยวขั้นตอนจะเป็นไงเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับ ก็ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เรามาที่ Google นะครับ search คำว่า เค เอ็ม โซเชียล ดอท คอม นะครับ อ่ะหลังจากนั้นก็กดมาที่เว็บแรกได้เลยเนาะ ส่วนคนที่มีบัญชีอยู่แล้วก็สามารถกดลงชื่อเข้าใช้ได้เลยนะครับ ส่วนคนที่ยังไม่เคยลงบัญชีก็สามารถกดสมัครสมาชิกตรงนี้ได้เลยนะครับ อ่ะกดไปเลยเนาะ อ่ะหลังจากนั้นก็จะขึ้นหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ ให้เราใส่ชื่อผู้ใช้ใส่ Gmail แล้วก็ตั้งรหัสผ่านของทุกคนได้เลยเนาะ หลังจากนั้นให้กดคำว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะครับ แล้วก็สมัครใช้งานได้เลย ส่วนคนที่จะลงชื่อเข้าใช้ผ่าน Google ก็สามารถกดตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็ส่วนผมก็มีชื่อเข้าใช้อยู่แล้วนะ เดี๋ยวผมก็จะลงชื่อเข้าใช้ก่อน อ่ะ เปิดมาหน้าเว็บไซต์ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็มีหลายแพลตฟอร์มให้เราเลือกมากมายเลยนะครับ มีทั้ง Facebook Instagram YouTube TikTok แล้วก็แพลตฟอร์มอื่นๆอีกมากมายเนาะ เดี๋ยวเราจะมาใช้งานในด้านของ ไอ จี นะครับ จะมีหมวดหมู่บริการให้เลือกมากมายนะครับ ส่วนวันนี้ผมจะใช้ในบริการของผู้ติดตาม Instagram ตรงนี้นะครับ แล้วก็ บริการก็มีหลายฟังก์ชันให้เลือกนะครับ เดี๋ยวผมจะเลือกเป็นอันแรกก็แล้วกันเนาะ โอเค ลิงก์ตรงนี้นะครับ ให้เรามาที่หน้าโปรไฟล์หรือว่าหน้า ไอ จี ของเรานะครับ ให้เรากดคัดลอกตรงนี้ได้เลยนะครับ หลังจากนั้นให้เรากดวางไปเลย อ่ะ แล้วก็ถัดไปนะครับ จำนวนตรงนี้ให้เราใส่จำนวนผู้ติดตามที่เราอยากจะเพิ่มเนาะ ผมจะใส่เป็นหนึ่งร้อยก็แล้วกันนะครับ อ่ะ เว็บไซต์ก็จะคำนวณค่าใช้จ่ายให้เราอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ ก็กดสั่งซื้อได้เลยครับ อ่ะ สั่งซื้อเรียบร้อยก็จะขึ้นเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ ได้รับคำสั่งซื้อของคุณเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูประวัติการสั่งซื้อเลยนะครับ ก็ให้เรากดมาที่ตรงนี้นะครับ อ่ะ ออเดอร์ใหม่ของคุณก็จะอยู่หน้านี้นะครับ ก็ตรงนี้เป็นเลขออเดอร์นะครับ ส่วนลิงก์ตรงนี้ก็สามารถเช็คดูได้นะครับ อ่ะ ตอนนี้ก็ระบบกำลังดำเนินการอยู่นะครับ ก็ระหว่างดำเนินการเดี๋ยวผมจะสอนวิธีการเติมตังค์นะครับ ให้เรากดมาที่เติมเงินตรงนี้ได้เลย อ่ะ ขั้นตอนการเติมเงินก็จะมีสามช่องทางตรงนี้เลยนะครับ ก็มีสแกน คิว อาร์ Code นะครับ True Money Wallet แล้วก็ Cryptocurrency ตรงนี้นะครับ ก็ อ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้เนาะ โอเค เมนูถัดไปนะครับ ก็ บริการทั้งหมดนะครับ ตรงนี้เราสามารถกดเข้ามาหาบริการต่างๆของเว็บไซต์ได้นะครับ ก็จะมีรายละเอียดบอกตรงนี้นะครับ ให้เรากดมาดูได้ อ่ะ แล้วก็ส่วนคนที่หาบริการต่างๆไม่เจอก็สามารถ search ตรงนี้ได้เลยนะครับ ส่วนที่ใครมีปัญหาต่างๆอยากจะสอบถามแอดมินนะครับ ก็กดมาติดต่อแอดมินตรงนี้ได้เลย อ่ะ ส่วนคนที่จะพิมพ์ข้อความบอกอะไรแอดมินก็สามารถพิมพ์ตรงนี้ได้เลยเนาะ อ่ะ ส่วนคนที่มีรูปภาพหรือหลักฐานที่อยากส่งให้แอดมินก็กดตรงนี้ Attach File ตรงนี้ได้เลยนะครับ หลังจากนั้นให้กดส่งตัวได้เลย อ่ะ เดี๋ยวเราลองไปเช็คผู้ติดตามเลยนะครับ ว่าตอนนี้ขึ้นยังเนาะ ก็เดี๋ยวไปหน้า ไอ จี ของเราก่อนนะครับ อ่ะ ตอนนี้ก็มีผู้ติดตามอยู่ เก้าสิบห้า คนนะครับ เดี๋ยวผมลอง refresh ดูก่อนนะครับ อ่ะตอนนี้ก็ยังไม่ขึ้นนะครับ ระบบตอนนี้กำลังทำรายการอยู่นะครับ เดี๋ยวรอระบบทำรายการเสร็จเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่นะครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมขอตัดไปก่อนนะครับ ตอนนี้ก็กลับมาแล้วนะครับ ก็ตอนนี้ผู้ติดตามก็ขึ้นมาแล้วนะครับ ก็ระบบทำรายการสักครู่หนึ่งนะครับ ตอนนี้เพิ่มมาหนึ่งร้อยเก้าสิบห้านะครับ จากเดิมเก้าสิบกว่าๆเนาะ อ่ะ ส่วนใครที่อยากจะแนะนำเพื่อนให้ใช้เว็บไซต์ดีๆแบบนี้นะครับ ก็ให้เรากดมาที่หน้าเว็บไซต์ แล้วไปที่แนะนำเพื่อนตรงนี้ได้เลยนะครับ อ่ะหลังจากนั้นให้เราคัดลอกลิงก์ตรงนี้ได้เลยเนาะ แล้วก็ส่งให้เพื่อนๆของคุณหรือว่าคนที่รู้จักได้นะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ ส่วนใครที่อยากจะใช้เว็บไซต์ดีๆแบบนี้ก็สามารถกดใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ